เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางเรื่องนะต้องเป็นเราเสมอเลยที่ถูกไหว้วานให้ทำเรื่องนี้นะคะ บางเรื่องนี่หลับตาทำก็สบายเลย แต่บางคนรู้สึกยากเหลือเกินที่จะต้องทำเรื่องนี้ นั่นเป็นเพราะว่าคนเรามีจุดแข็งที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ใน episode นี้นะคะ The ORGANICE จะชวนคุณคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ หาจุดแข็งของตัวเราเองเพื่อพัฒนาให้เป็นศักยภาพที่ดีที่สุดของเรานั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ในทุกช่องทางของ Creative Talk กันไว้ด้วยค่ะ พูดถึง StrengthsFinder นะคะ ศาสตร์นี้มีมานานมากเลยนะคะ แล้วก็พัฒนาโดยนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าคุณโดนัลด์ คลิฟตัน หรือคุณดอน คลิฟตันนั่นเองค่ะ ซึ่งที่บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และบริษัท Creative Talk นะคะ จะให้พนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานที่นี่ทำแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานรู้ค่ะ ว่าเขามีจุดแข็งหรือมี strengths ในเรื่องไหนบ้างค่ะ โดยแนวคิดของ StrengthsFinder นะคะ เชื่อว่าเราทุกคนมีต้นทุนที่แตกต่างกันค่ะ ต้นทุนที่ว่านั้นก็คือพรสวรรค์เนาะ พอเกิดมานะคะ เราอาจจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการคำนวณ พรสวรรค์ในการเล่นดนตรีนะคะ บางคนมีพรสวรรค์ในการใช้ภาษาที่แตกต่างกันไปนะคะ พอเราเจอพรสวรรค์ของเราแล้วนะคะหมั่นฝึกฝนเข้าไปนะ พอฝึกฝนเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นความเชี่ยวชาญ เมื่อเป็นความเชี่ยวชาญแล้วสุดท้ายจะกลายเป็นจุดแข็งของเราค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราพยายามหาจุดแข็ง แล้วรู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำเรื่องต่างๆ โดยใช้จุดแข็งเป็นสารตั้งต้นที่ดีกว่าการเอาจุดอ่อนมาเป็นสารตั้งต้น ซึ่งจะกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาเยอะ สิ้นเปลืองทรัพยากร และอาจจะต้องตามแก้ปัญหาในภายหลังนั่นเองค่ะ เรามาลองดูกันไหมคะว่า StrengthsFinder เนี่ยเขามีโครงสร้างอย่างไร StrengthsFinder นะคะจะแบ่งจุดแข็งของคุณออกเป็น สี่ หมวดหมู่ด้วยกันค่ะ หมวดหมู่แรกนะคะก็คือหมวดหมู่ของ executing ค่ะ ก็คือหมวดหมู่ของการทำภารกิจหรือการปฏิบัติการให้สำเร็จนะคะ หมวดที่สองค่ะก็คือหมวดของ influencing นะคะ หรือเป็นหมวดของการสร้างแรงจูงใจ สร้างอิทธิพล สร้างการพูดคุยให้ดีนั่นเองค่ะต่อมาหมวดที่สามค่ะ ก็จะเป็นหมวดของ relationship building นะคะ นั่นก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ดี การรวมกลุ่มได้ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็หมวดสุดท้ายค่ะ ก็คือหมวดของ strategic thinking คือระบบความคิดการมีกลยุทธ์ในการทำสิ่งต่างๆ ประกอบด้วยทฤษฎีนั่นเองค่ะ พอแบ่งเป็นสี่หมวดแล้วนะคะ ในแต่ละหมวดเนี่ยเขาก็จะมีจุดแข็งที่แตกต่างกันออกไป list ออกมา เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้าง นั่นก็คือเราต้องทำแบบทดสอบค่ะพอเราทำแบบทดสอบนะ เขาก็จะไล่เรียงออกมาให้เลยนะคะ ว่าใน สามสิบสี่ จุดแข็งเนี่ย อะไรคือ top ไฟว์ อะไรคือ top สิบ ของเรา พอเรารู้ top ไฟว์ top สิบ ของเราแล้วนะคะ ในหนังสือเนี่ยก็จะบอกด้วยนะว่าเมื่อเรามีจุดแข็งนี้เราควรจะพัฒนาตัวเองไปในทางไหน และเราควรจะฝึกฝนเรื่องอะไรเพิ่มเติม เพื่อที่จะต่อยอดให้จุดแข็งนี้กลายเป็นจุดที่ทำให้เรามีความได้เปรียบนอกเหนือจากคนอื่นค่ะพอเรารู้จุดแข็งแล้วเนี่ยเขาจะบอกด้วยนะคะว่าจุดแข็งของเราสามารถทำงานได้ดีกับคนที่มีจุดแข็งอื่นเรื่องไหน และถ้าสมมุติว่าเรามีจุดอ่อนเรื่องอะไรเนี่ยเราควรจะต้องไปจับคู่กับคนที่มีจุดแข็งเรื่องไหนเพื่อจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ค่ะ ทีนี้แอบเปิดของพี่โจให้ดูนะคะ นี่คือ StrengthsFinder ของพี่โจห้าอันดับแรกนะคะ จุดแข็งแรกของพี่โจนะคะ ก็คือ intellection ค่ะ เป็นคนชอบตกตะกอนเนาะ เนี่ยถึงได้มาพูดจ่อยๆๆๆอย่างเงี้ยชอบตกตะกอนแล้วก็มาเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ ถ่ายทอดได้ อย่างที่สองก็คือ adaptability เป็นคนที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะ เจอโจทย์ใหม่ๆอะไรมาท้าทาย รู้สึกว่าชอบนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปได้ อย่างที่สามของพี่โจ้คือเป็น learner เป็นคนชอบเรียนรู้นะคะ เวลาเจอทฤษฎีอะไรใหม่ๆ เจอคำแปลกๆใหม่ๆ อยากจะไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็รู้สึกดีเสมอที่ยังมีเรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้นะคะ อย่างที่สี่ของพี่คือ achiever นะคะ เป็นคนชอบทำอะไรให้เสร็จ เป็น task killer นะคะ ทำเรื่องนี้เสร็จแล้วรู้สึกฟิน รู้สึกสบายใจนะคะ สุดท้ายเลยเป็นคนที่มี responsibility สูงนะคะ ก็คือมีความรู้สึกรับผิดชอบนะคะ แต่ข้อเสียของการมี responsibility นะ คือเราจะรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบในงานต่างๆ เยอะแยะมากมายจนลืม รับผิดชอบตัวเองนะคะ ก็คือจะเอาตัวเองไว้เป็นท้ายๆ เห็นไหมคะ พอเรารู้จุดแข็งแบบนี้ของเราแล้วเนาะเราก็จะรู้แล้วว่าเราสามารถทำเรื่องไหนได้ดี แล้วเรื่องไหนเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครแบบนี้เป็นต้นนะคะ อีกเรื่องที่ต้องระวังนะ เหมือนกับเรื่องของ Big Five Personality และ DISC เมื่อเรารู้นะคะว่าเรามีจุดแข็งอะไร หรือเรามีจุดอ่อนอะไร ก็อย่าเอาเรื่องนั้นมาเป็นจุดที่ทำให้เรามีข้ออ้างนะ อย่างพี่โจ้บอกว่า เอ้ย พี่โจ้เป็นคน intellection นะคะ เป็นคนชอบตกตะกอน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับตกตะกอนทุกคนก็จะเอามาเทให้พี่โจ้หมดเลย ก็ไม่ได้เนาะ แต่ว่าตัวเองก็ยังต้องมีหน้าที่รับผิดชอบที่ตัวเองต้องดูแลอยู่ ก็ต้องเป็นแบบนั้น หรือถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็น learner ต่ำนะ คุณก็เลยไม่อยากจะเรียนรู้งาน นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างอีกเหมือนกันนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณมี learner ต่ำ คุณก็ต้องพยายามที่จะ motivate ตัวเองให้มีความ learner ที่สูงขึ้น เพราะว่าเทคโนโลยีมีเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณ low learner แล้วไม่ improve จุดอ่อนของตัวเอง คุณก็จะช้าลงอยู่อย่างนั้น และอาจจะกลายเป็นปัญหาให้กับคนรอบข้างได้ด้วย เราจะใช้ StrengthsFinder ในการบริหารองค์กรได้อย่างไรนะคะ พี่โจ้แนะนำอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติตอนนี้เป็นองค์กรที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะ อยากที่จะเอา StrengthsFinder ไปทดลองใช้นะคะ แนะนำว่าให้อย่างแรกเลยก็คือทุกคนใช้ตัวหนังสือ เดี๋ยวพี่โจ้ยกเป็นหนังสือแล้วกันเนาะ ซื้อเป็นหนังสือนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้มีขายอยู่ในทุกช่องทางเลยนะคะ จะเป็นออนไลน์หรือจะเป็นที่ร้านค้าร้านหนังสือก็ได้นะคะ พอให้พนักงานเข้าไปทำแบบทดสอบตัวนี้ ซึ่งเขาจะมีเขาจะมีอยู่ตอนท้ายเล่มนะคะ ให้ลองเข้าเข้าไปเป็น ticket แบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็ลองเข้าไปดูเนาะ แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยแชร์นะคะ คืออาจจะแชร์ในโฟลเดอร์หรือในอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลองแชร์เข้าไป แล้วก็ให้เขาเนี่ยสะท้อนออกมานะคะว่าเขามีความเข้าใจไหมว่า StrengthsFinder ห้า เรื่องของเขาที่เป็นจุดแข็งของเขาเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นในเรื่องไหน ให้เขาสะท้อนออกมาก่อน อันนี้อย่างที่หนึ่งนะ อย่างที่สองก็คือให้หัวหน้าหรือว่าคนที่อยู่ในทีมด้วยกันเนี่ยนะคะ แชร์ของตัวเขาเองเข้ามาด้วยนะ มันก็จะกลายเป็นว่าเขาได้รู้ทั้งของตัวเอง บอกจุดแข็งของตัวเอง เขาถนัดในเรื่องไหน เสร็จแล้วเขาได้รู้ว่าเพื่อนรอบข้างหรือว่าหัวหน้าของเขาเนี่ยมีจุดแข็งในเรื่องไหนนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยลองประเมินออกมาดูนะคะ ว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยมีเรื่องไหนที่เขาสามารถช่วยเหลือได้ดี เรื่องไหนที่เขาจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง แบบนี้ก็คือเป็นการใช้ StrengthsFinder ในการหาวิธีการทำงานร่วมกันที่ดีที่สุดของทีมงานนั่นเองค่ะ StrengthsFinder บอกว่าเรามีจุดแข็งอะไร แล้วจุดอ่อนล่ะคะ มันเป็นยังไงใช่ไหมคะ จริงๆต้องบอกว่า StrengthsFinder นะ เขาอะไม่ได้บอกว่าคุณมีจุดอ่อนอะไร แต่เขาใช้วิธีว่าใน สามสิบสี่ ทักษะที่ว่านี้อะไรเข้มที่สุดก็จะอยู่อันดับหนึ่ง แล้วอะไรที่เป็นจุดแข็งที่อาจจะจางๆหน่อยเนี่ยอยู่อันดับท้าย นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เอาทิ้งนะ ถูกไหมคะ ก็คือเขายังให้คุณเห็นทั้งหมดทั้ง สามสิบสี่อะแหละ เพียงแต่ว่าอันไหนที่เป็นจุดเด่นของเราในช่วงนี้ขึ้นต้นไปนะคะ ที่บอกว่าในช่วงนี้นะ เพราะว่าค้นพบว่าหลายคนนะ ที่ตัวเองอ่ะมีจุดแข็งเริ่มต้นณปีหนึ่งอ่ะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าพอตัวเองเนี่ย move งานหรือย้ายงานหรือว่าโดนโจทย์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้การทำงานเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะ นับจากครั้งแรกที่เคยทำ StrengthsFinder อะ StrengthsFinder อาจจะมีปรับเปลี่ยนนะเป็นไปตามสถานการณ์นะตอนนั้นว่าเขาต้องฝึกทักษะอะไรเพิ่มเข้าไปนะ ไอ้ตรงที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยเรายังต้อง concern ไหม ยังต้อง concern นะ จุดข้างล่างที่เราอาจจะมีจุดแข็งที่ไม่เข้มข้นน่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีความรับผิดชอบงานอะไรบางอย่างที่มันอาจจะต้องแตะกับเรื่องที่เป็นอันดับท้ายๆของ StrengthsFinder ของเราเนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องรู้จัก tools ให้มากขึ้น เราต้องรู้จักคนให้มากขึ้นที่จะมาช่วย fill gap ตรงนั้นให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็จะรู้ด้วยว่าเรื่องไหนที่เราทำได้ในระดับเข้มข้น เราควรจะเอาเรื่องนั้นเป็น priority หลักในการทำก่อน แล้วเรื่องไหนที่เราถนัดน้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นลำดับต่อมาที่เราจะต้องทำ เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาในการศึกษา เราจะต้องใช้เวลาในการวางแผน แล้วเราจะต้องใช้เครื่องมือที่เพียบพร้อมในการที่จะทำเรื่องนั้นให้ดียิ่งขึ้นถึงตรงนี้แล้วนะคะ การที่คุณจะทำงานร่วมกับคนอื่นนะ ได้รู้ StrengthsFinder ของตัวเอง แล้วอาจจะลองไปย้อนดูคลิปอื่นๆของ Creative Talk นะคะ พี่โจมีพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Big Five Personality หรือ Ocean นะคะ แล้วก็มีพูดเกี่ยวกับเรื่อง DISC นะคะ ก็สามารถที่จะไปทำความเข้าใจได้ ยิ่งเราเข้าใจตัวเราเอง และเข้าใจคนรอบข้างมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะสามารถจัดการตัวเอง จัดการความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และจัดการการทำงานให้มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางของ Creative Talk แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะคะ ว่าคุณมีจุดแข็งอะไร คุณมีเรื่องอะไรที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องของ StrengthsFinder เราจะได้พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้อย่างสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะ